สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับ
วัน รายการ Call Center นัดหมายโดนใจ
หมายโดนใจ
นะคะ วันนี้ทางหน่วยงานของ Call Center ของเรานะคะ ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะให้กับลูกค้าได้ทราบกันเนาะว่ามีแคมเปญอะไรบ้างวันนี้
ว้าว ค่ะ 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 วันนี้จะมีแคมเปญนะคะ เช็คระยะที่ หกหมื่น ถึง สองแสน กิโลนะคะ อันนี้ขยายเวลาระยะเวลาจนถึงเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะพี่แตมใน่ส่วนลด
ใช
สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าอะไหล่และเคมีภัณฑ์นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เข้ารับบริการกับเรานะคะ มากกว่า สิบสี่ เดือน เราก็มีแพ็กเกจพิเศษเลยนะคะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีในส่วนของไส้กรองให้เลยค่ะแล้วก็ยังมีอีกลดตั้งแต่อายุ
ค่ะ ค่ะ
ห้าปีขึ้นไปเนาะค่ะ
ห้า ปีขึ้นไปค่ะ
ก็จะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสำหรับแพ็กเกจน้ำมันเครื่องเนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ มีอ่าเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอประประเก็นนะคะ ไส้กรองแล้วก็ค่าแรงพร้อมเช็คฟรี
ใช่
ยี่สิบสี่ รายการให้ด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะช่วงนี้หน้าฝน
เพราะ ใช่ค่ะ
เนาะเรามาเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการก็ได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่สะดวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เราก็มีรายการตรวจเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการมอภัยอีกเนาะแล้วก็ยังมีฉีดพ่นฆ่าเชื้อภายในรถให้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้ฟรีด้วยนะคะ
ใช่
ภายในตัวรถเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่มาที่ศูนย์บริการของเรานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลใจเนาะพนักงานของเราฉีดวัคซีนกันครบหมดแล้วทุกคนนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรนะพี่ต่ายเป็นอุโมงค์ฆ่าเชื้อ
อุโมงค์ฆ่าเชื้อค่ะ
ใช
พี่แตนเป็นอุโมงค์ฆ่าเชื้อสามารถเดินผ่านอุโมงค์ของเราจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดของเรานะคะ
่
อันนี้อุ่นใจได้นะคะ เข้ารับบริการที่ศูนย์โตโยต้าสิงห์บุรีนั้นปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มอะไหล่พวกเบรกโช้คอัพนะคะ ระบบแอร์แล้วก็มีส่วนลดให้อีก
ว้าว
สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ
ใช
แล้วก็ยางด้วยนะคะ
่
แบตเตอรี่พร้อม turn นะคะ ส่วนรถพิเศษพร้อม turn นั้นจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปเลยค่ะ
ใช่ เรียกเลยว่าโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤษภากรกฎาเนี่ยคุ้มสุดๆเลยนะคะ เรามีส่วนลดให้เยอะแยะมากมายเลย หากลูกค้าท่านใดนะคะ สงสัยหรือว่ามีข้อสอบถามสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม หก หก เก้า เก้า สาม เก้าเก้านะคะ
แล้วกดสองนะคะ
ใช่กดสองโทรหา call center ได้เลย เราจะมี
ค่ะ
call center คอยตอบคำถามข้อซักถามนะคะของของลูกค้าทุกท่านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ หรือว่าจะสะดวกเข้านัดหมายเช็คระยะ หรือว่าจะเป็นงานซ่อมทั่วไปนะคะสามารถโทรเข้ามานัดหมายล่วงหน้าได้นะคะ
ใช่
เพื่อเป็นการล็อกคิวล็อกช่างให้ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ ไม่ต้องเสียเวลารอซ่อมนานด้วยนะคะ ถ้าเกิดมาตามนัดของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีส่วนลดพิเศษเลย
ใช่ค่ะ
ถ้ามาตามนัดเราก็มีส่วนลดให้ สองร้อยบาทเนาะสำหรับ
สองร้อย บาทค่ะในส่วนของระยะที่เท่าไหร่คะพี่แตม
หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลค่ะ เรามีส่วนลดให้เลยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ไฮไลท์พิเศษของเรามีอะไรพี่ต่าย
มีอะไร อ่า ใครที่นัดหมายล่วงหน้ากับเรานะคะ จะได้คูปองใบเล็กๆใช่ไหมที่เขียนชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ หย่อนลงในกล่องสวยๆตรงหน้าแคชเชียร์นะคะเรามาลุ้นรับรางวัล
ใช่ใช่ ใช่ ในทุกๆเดือนเลยเราจะมีของรางวัลเป็นของสมนาคุณให้กับลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นัดหมายผ่าน Call Center เรานะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาจับรางวัลกันดีกว่า ผู้โชคดีของเดือนเมษายนนะคะ ว่าจะเป็นใคร
แทนแทนแทน
อันนี้ใครจับให้พี่ต่ายจับ
โอ้โอ้ของเดือนเมษายนนี้เยอะเลยต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้าของเรานะคะ โอ้ อันนี้หนึ่งคนเนาะหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
เอาใครดีนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่แต้มเรามาดูของรางวัลกันก่อนดีกว่า
อ่ะได้ได้ได้
ของรางวัลของเดือนนี้เราจะเป็นเสื้อ
เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ
เสื้อแจ็คเก็ตนะคะสีดำสวยมากเนี่ยเรามาดูกันเลย ว้าว
เป็นเสื้อของอะไรเนี่ย
เป็นของรุ่น
โคโรล่าอัลติสนะคะเป็นของ
อันติสนะคะ
Premium เลยนะคะ มีที่โตโยต้าที่เดียวเท่านั้นเอง
แล้วก็มีตัวเดียวด้วยค่ะ
ใช่
อันนี้สวยมาก
ของรางวัลของเรานะคะ เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปทุกเดือนเลยนะคะ
แต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่
ค่ะ อันนี้เรามารุ้น
ขับมาเลย
รุ้นผู้โชคดี
เขย่าแรงๆ
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> อ่ะ
อ่า แทนแทนแทน
เป็นคุณอะไร
อันนี้ ผู้โชคดีนะคะ เป็นคุณเรไรค่ะ
ได้ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปหลังไมค์นะคะ ให้ลูกค้าเข้ามารับของรางวัลที่ศูนย์บริการของเรานะคะ
ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้าใช้รับบริการที่ศูนย์โตโยต้าสิงห์บุรีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย